แดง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 รักคนเสื้อแดง เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยังแกร่งเสื้อแดงคือประชาธิปไตย จะจำไม่ทนให้ทนเราไม่ทนเพราะคนครับไม่ใช่ควายไม่ต้องคิดแทนเรา เราคิดเองได้อย่าสนตะพายความคิดกันเสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทยความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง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 รักคนเสื้อแดง เสื้อแดงอดทนทนทนอดทนชีวิตคนต้องก้าวหน้าไป จะเกลียดจะชังไม่เคยว่าอะไร แต่อย่าให้พายพวกโจร เสื้อแด งเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแด
เดี๋ยวขบวนมาเลย
ง
นะครับจะนำเราไปสู่สนามราชมังคลานะครับไปอย่างปลอดภัยไปเรื่อยๆขบวนรถและพวกเราเนี่ยนะครับถ้าใครจะขึ้นมอเตอร์ไซค์โบกธงก็สามารถอยากให้เป็นริ้วเป็นขบวนโดยการโบกธงตลอดระยะเส้นทางที่เดินทางไปถึงสนามราชมังคลานะครับสนามกีฬาหัวหมาก ตอนนี้ พวกเราพี่น้องมอเตอร์ไซค์มาต้อนรับพวกเรานะครับปรบมือให้พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ สมาคมนะครับ
ที่ปากช่องครับด่านตรวจที่ปากช่องนะครับกักรถไว้แล้ว100 กว่าคันนะครับรถตู้เราที่นั่นนะครับ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับเราจะไปชุดแรกก่อนนะครับชุดที่สองก็จะตามไปนะครับเป็นชุดไปนะครับพี่น้องเนาะพี่น้องวันนี้ร้อนนิดนึงนะครับพี่น้อง
ไม่ร้อน
ร้อนหรือไม่ร้อน พร้อมที่จะสู้ไหม สู้ไม่สู้ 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 คิดถึงใคร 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 ปรบมือดังให้ตัวเองครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับทัพหลวงทัพออกไปให้อภิสิทธิ์เทพเครื่องมันเห็นว่าวันนี้พี่น้องเสื้อแดงโดยเฉพาะทัพด่านใหญ่ของหมู่บ้านเสื้อแดงผนึกกำลังกันมาปกป้องรัฐบาล ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วโดยเฉพาะเราต้องการนะครับคนที่เรารักคิดถึงนะครับคือพันโทดรทักษิณชินวัตรกับประเทศไทยเยี่ยงวีรบุรุษไม่ใช่นักโทษใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเราจะให้อำมาตย์รู้ว่าวันนี้ระบอบทักษิณเป็นอย่างไรเยอะนะครับพี่น้องนี้เราก็จะเห็นนะครับวันนี้ทางท่านรองเลขา นายกรัฐมนตรีนะครับท่านแรมโบ้นะครับหรือท่านสุภรณ์ อัตถาวงศ์ก็จะนำทัพไปด้วยกันกับผมนะครับวันนี้
บนเส้นทางต่อสู้ทั้งโลกจะรู้นี่คือเรา เคยร้อนเคยเหน็บหนาวข้ามคืนอันปวดร้าวอย่างแข็งแกร่ง เลือดนักสู้ผู้ประจันไหลรินกี่ครั้งยังสีแดง คล้องหัวใจเกี่ยวแขนชัยชนะจะสาดแสงอันยิ่งใหญ่ อาจจะมี คราบน้ำตา อาจจะลาลงยังลุกขึ้นใหม่ จะเดินตามฝัน ที่ตั้งใจ อยากเย็นเพียงไหนห่างไกลจะไปถึง เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนร่วมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า จะยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ หลายร้อยพันกวากน้ำล้านคำเหยียดหยามไม่นึก เกรง ยิ้มเยาะคนข่มเหงไม่กลัวและไม่เกรงยังสู้ต่อ แพ้เพื่อรอวันชนะหัวใจสั่งมาให้ทน รอ ไม่มีการตัดพอและไม่มีคำว่าท้อเราสัญญา อาจจะมี คราบน้ำตา อาจจะลาลงยังลุกขึ้นใหม่ จะเดินตามฝัน ที่ตั้งใจ อยากเย็นเพียงไหนห่างไกลจะไปถึง เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนร่วมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า จะยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ อาจจะมี คราบน้ำตา อาจจะลาลงยังลุกขึ้นใหม่ จะเดินตามฝัน ที่ตั้งใจ อยากเย็นเพียงไหนห่างไกลจะไปถึง เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนร่วมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า จะยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนร่วมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า จะยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ คือชัยชนะประชาชน คือชัยชนะเพื่อชัยชนะ คือชัยชนะของประชาชน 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 คือชัยชนะของประชาชน
โอ้โหแน่นเอียดเลย ติดตามไปค่ะ ตามไปนะคะ สู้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 ค่ะ เห็นหนูไหมคะเมื่อกี้ใส่หมวกขาวทำไมไม่ดู อ้าวเขามีมุมอยู่มุมหนึ่งอ่ะถ่ายทอดนะ ดูกรุงเทพ รถขบวนออกแล้วเห็นไหมเนี่ย คนไปดูเยอะนี่ รถบัสต้องไปดูรถตู้ 50-60 คันอ่ะ มอไซค์นำไป โอ้ย มอไซค์ รถตู้อีก เมื่อวานต้องนั่ง
หากวันนี้ เราล้มลง ยังคง ลุกขึ้นได้ไหม ถ้ายังคงมีหนทาง ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน ผจญความมืดมองมัวไม่กลัวจะฝันถึงวันใหม่ หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไห ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง